อ่า จัดไปน้องจ้อย
เอาอยาก
ฮะ ย่านชาวบ้าน
เฮ็ดแนวใดบัดไผสิซี่
ทางบ้าน
ย่านสวรรค์บัดนี้เนาะ
น้องน้องเทเป็นบ่น้องเท กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคือหนึ่งมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของว่าวิงชัยใจกันดอยพี่น้อง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวมื้อนี้เนาะพี่น้อง พอดีทางลุงแก้วเพิ่นมาเดินอ่า
สบายดี
อ่าสายไฟพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเดินสายไฟเนาะอยู่ทาง บ้านทางเฮือนของน้องดาวได้หลังจากเมื่อวานนี้เฮาว่าสิมากะเวลามันไกลเนี่ยพี่น้องเนาะเดินทางลงสวรรค์กะ ห้าหกสิบโล กะกลับไปกลับมาอีกพี่น้องมันก็ค่ำเนาะพี่น้องก็เลยหยุดเนาะเมื่อวานนี้ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวก่อนอื่นบ่เวียงจะออกไปเบิ่งทางน้องจ้อยหั่นนะ เฮ็ดอยู่นอกพุ่นก่อนแล้วสิเข้ามาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป ออกมาทางนี้ก่อนเพราะว่า เอ่อเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เข้ามา เมื่อวานพี่น้อง เดี๋ยวสิ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางเฮือน ของน้องฉลากก็ต่อเสาแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่า นะ เออน้องฉลาดก็แบบบ่สบายมัน คือ อืม ไหนบาด เออ สบายดีเด้อน้อง เออ เอาเม็ดเอาเม็ดแทะ ตัวนี้บอเปิดตัดเป็นตัวอย่าง เอามาเอามาใส่เบิ้งเอามาใส่มาสอดใส่เบิ้ง เจาะเป็นตัวอย่าง ต่อสายไฟมา ต่อสายไฟมามาแทงหู แทงให้มันได้ พอเราเจาะแต่นั้นสายไฟต่อมาแต่เสาปุ๊ นี่ไอซิบ สายไฟเอามาหรือเปล่า ไปเอามาไปอยู่ฮะ อยู่เพื่อนน้องดาว สายไฟกับสวรรค์เอามารถไอซิบ สวรรค์เอามาได้สวรรค์เอาสายไฟมา เด็กตัดเผื่อไว้เนี่ยเดี๋ยวน้องจอด
ตัดเสือเลย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี ประวัติเพลงของหมูมันเนาะ เพลงมาไปของกัน แต่ยังอันอีก จำกันฮะ
สองคันเนาะเทให้แล้วต้องเสาเลย
น้องดาก็บ่ได้ออกมาว่าบ่สำบายว่ะ
อืมบ่แล้วตัวนี้โยน้องจอย
น้องจ้อยกับเด็กใหม่นี่แหละ
มันแล้วแล้ว ตัวอื่นก็ทานเนาะ
ว้าแดดร้อนนะดีมื้อนี้น้องจ้อยก็บ่ใส่ฮอตกรุ๊บ
แม่ดอกสีทนได้อยู่น้องจอย น้องหลาก็ยังบ่ได้ออกมาบ่น้อง
มาที่มา
เบิ่งคนเนาะ ใส่หมวกใส่ชุด แข็งแห้งบางคน ตากแดดตากง่ายพี่น้องเนาะอากาศจะเปลี่ยนนี่ใครบ่แข็งแห้งเนี่ยโอ้ เป็นไข้เป็นหนาวบางคนเนาะ เจ็บป่วย อ่าน้องจ้อยนี่ บ่บ่แต่อันเพิ่นเฮ็ดเวียกมานี่บ่ค่อยได้ยินพี่น้องเนาะมีแต่ลุยอย่างเดียว ตัดเรียบร้อย มา
เฮ้ยเก็บสายไฟมันน่ะน้องจ้อยบ่เก็บสายไฟเฮ็ดให้มันย้องกันน้องจ้อย
สายไฟกับ
ทดสอบเล็กใหม่กันก็ก็บอกอยู่อย่าไปเฮ็ดนะจังหน่อยเล็กใหม่สิอยู่เจ้าบ่ได้ได้แบบ
สายไฟกับยาวก็ดอกกระเดี่ยเนาะ
มาเลย
มันเทิงน่ะปลดเอาเอาเอาปลั๊กมันน่ะใส่ ได้จังนั้นเอาปลั๊กมันเสียบด้วย เออ จัดไปน้องจ้อย
เอาอยาก
ฮะ ย่านชาวบ้าน
เห็นอะไรบ้านไอ้สี่สี่
ทางบ้าน
ย่านสวรรค์บ้านนี้เนาะ
น้องน้องเทเป็นบ่น้องเท ต้องพัด
ค่ะ
ได้แล้ว
เอาเวียงก็เป็นเนาะ
หนาวโพด
เอาเขาอีกเลยเอาเขาอีก
ตัดเป็นกันหมดนะ
ฮะ
คือตัดแทกกัน
จะลอง
ที่
มันยาวกว่าบ่
จนสดเนาะ
อันออกหน่อยนึง
อะไรเนี่ย เอาตัวเล็กนี่
นั่งอยู่
ข้างมันเข่าตื้นน่ะดีบ่ข้าง
เอ้า ตื้นเลยเนี่ย
มันเจาะ เจาะข้างนั่นกับ ตื้นก็ เลิกเยอะ อืม เมื่อกี้นี่ชุมเจ้าเอาเข่าหูตัวนี้เลย
อืม
<laughs> มันสั่นนี่กว่านี่
โอ้ย
<laughs> โอ้เจ้าเจ้าเบิ่ง เข่าหูพิษ
จำไม่ไปก่อน
รุดดิ เดี๋ยวไว้ใส่หูไว้เอาเส้นไหมเส้นยาวใส่แล้วเส้นสั้น เอาเส้นตัวบริตันฮะ ไว้ให้ชี้หูเทิงให้ก็ ไอ้ที่ชี้หูนี่บ่เลิกปานใด เลิกอยู่ ตัวตัวสั่นเมื่อกี้นี่ใช่ ไม่ได้ดีเนี่ย
ไม่ได้
ตัวนี้คือพอดีแล้ว บิด
จำไม่ได้ แล้ว แล้ว
ได้แล้ว เด็กบอกลุงคดได้แต่ว่าเด็กบอก
กดแล้วล่ะ เอามาใช้ที่ กูในคู่นะ
สี่สิบ
ดี มันเด็กกูในฟองไม่ใช่มันก็ชอบ
เอาพุ่นมา
ยาวโหดบ่ มันเข่า ยาวโพด การเอาอีก
ใช้กรรไกรตัดเหล็ก
ปุ๊บมันมันจ่อยปุ๊บ
แทกแทกหูมันเอาไม้แทกหูมันเลย ตัดมาน้องจ้อยก็เลยเทแล้วได้หมดเนาะ แข่งจากสองมือสองมือหมื่นมือฮือมือฮือเลยให้คนมาดุดเขา
เอ๊ะคือบ่นั่น
เข้านี่
เนี่ย อะไรพี่
เออขอขอขอในนี่บัดเดียวเลย
เดี๋ยว
อ่าคุงเลย นี่พุ่งไปเลยเลย
โอเค
เข้าบัดเดียว จับมันถือได้ป่ะนี่เส้นเส้นซุ่มตรงเส้นเส้นลมต้องต้องเอาไปเทิงเส้นเทิงเอาต้องเอาไปลม มันจัง มันจังเฉาะ
อืม
ไว้ที่ใคร
นี่ ทำมันยังโกงกับยิงหูเขามา
โซ นี่นี่สองสองเส้นนี่สองสองเส้นเทิงนี่ เออแยกกันนั่นแล้ว มันมันจะถือแยกเออแล้วเบิ่งอีกตัวไปไม่ไปไปมา
แม่นนะ
ตัดกันกับปะ
จะลงแน่เนาะ
ตัดกันกับปันหวานเลยเนาะ
เออ
ตัดกันก็เอา แล้วแล้วแล้วเขาตัดต่อ
ไปเอาเล็กตะปูมาไป
เสียเสียอะไรเล็กตัวข่อยไป เหยียบแล้วปูหวายโอ้ย
ระวังย่างไปย่างมาระวังนะน้องจ้อย
เหยียบห้องเอ๊ะเลย
เฮ้ย
เคยมาอยู่ที่เทกัน
เฮ้ย
นี่ดีแล้วได้เคย
อืม ดีได้เป็นเคยมาเนาะ
เออเคย
แล้วก็สอนเป็นบางอย่าง
เป็นบางอย่างคอยคอยไปแล้ว
อืม
แล้วมัน
แม่น
มันเป็นเองนอกงาน
เลย ต้องไปไกลหรอกงานนะฮอดเวียงฮอดหยัง อยู่แถวนี้ก็งานมีหลายอยู่ โอเคว่าเราตั้งใจเนาะลุง ตั้งใจเอาใส่มันก็มีอาชีพติดตัวอีกได้ตุน
ลงลงจ้อยนี่สิคิดว่าสิเป็นเป็นลำบันเล็กเราก็ยังเป็น
แม่น
ก็ยังได้นะ เนาะ เอาเฮ็ดเป็น เอามาจากคนเราก็ได้ตอนนี้ ตกสลามคอยวานขี่ ขี่รถไกลโพด
ขี่รถไกล ขี่รถไกลคนเนาะ
เอาบ่ได้ไปแต่รถเนาะ
โอ้ย
โอ้โธ่ เจ็ดสิบโลเลยมิ่งๆเลยอ๋อซะ
กลับไปกลับมาเนาะ
ร้อยกว่าโลเลย
กลับไปกลับมาก็ร้อยกว่าโลแล้วมันเมื่อยดิ
เป็นค่ำมาหอดบาท
หามือ
ฮะ
เป็นค่ำมาหอดบาทอ๋อซะ
คือกันนะ เออ
หมดเงิน
ยังว่าเฮายังว่าใครอยู่มันใกล้กว่าจุมเจ้า
เออ ลงมามาจนได้อาบน้ำร้อนขึ้นปวดบ่ยังมันปวดมันก็ต้องพอแล้วโอ้ไหลมันแข่งขาตายว่ะ
เออ เนาะ
ไหวไหวว่ะ เที่ยวเคยไปคู่มือคู่มือผมเป็นยังไง
ช่วงนั้นบ่
ช่วงเที่ยวฮะ
เออ
มันคือบ่ได้ปวด
อืม
วานนี่พอ
อืม ว่านั่นนะ
เออ
เดี๋ยวสิตีหูให้น้องๆท่านฟังนั่นเลย
นี่ที่
นี่คนหนึ่งมัดมัดข้างนี้คนหนึ่ง
นี่นี่
มัด
มัดข้างนี้
นี่นี่
มัดนำกัน
นี่
น้องน้องเทอยู่ข้างนี้
อ่า
น้องเทอยู่เบื้องนี้น้องจ้อยอยู่เบื้องนี้ชนกันไป
เดี๋ยวมันจ้อยไปน้ำมันจังนั้น
อ่ะ ชนกันไปอยู่คนละอยู่อยู่คนละเบื้อง
เอาไปเลย
อยู่คนละข้าง ตัวนี้เอาหูหูรุมเอาตัวหูมันได้บ่ดุตัวจะได้
เลยเลยเอาหูหูมันเลยก็ได้
นี่เนาะ
หูหูหูมาคือแค่หักหักลงเลย
ส่วนนี้หักอันนี้
หักลงเนาะ เดี๋ยวเขามาแทงหูเทิงที่สองเนาะ
หูถึงสองแล้ว
นั่นก็ได้
ตัวนี้เอาหูตัวนี้บ่
นั่นก็ได้
ไหนแทงหูรุมบ่
หูรุม
เนาะ
มึงบ่อีก
โอ้เดี๋ยวไป
แดดอะดีมื้อนี่น้องจ้อยคือบ่หาปุ๊บใจเนาะ
ใส่มันปิวออก
นี่นะ ใช่ไหม
ใส่ใส่ใส่มันบ่อยู่อ่ะ
โอ้
คนบ่เคยใส่บ่อยากใส่เลย
เนาะคนบ่ดื้อ
อืม
อืม
ที่เจาะได้บ่จำได้บ่
ตำก็ได้ กินตำเล็กก็ได้
ครับ
บ่ตำเล็กก็บ่เข้าเลย
เล็กบ่
ตำเล็กตำเล็กสอง
เล็กมันคาเสานี้ อ๋อ
ก็ได้ นี่นี่ นี่เด้
โอ้
อืมว่า
บ่าวเวียงแน่เราเฮ็ดเสียงกลมเงยกลมเงยอยู่นะ เฮ็ดหยังเนี่ยเสียงมันก็ถึกอยู่
อ่าที่หูสาวให้น้อง
โอ้
น้องจ้อยเราย่านสวรรค์
น้องจ้อยย่านสวรรค์
แม่น
ว้า
เราย่านสวรรค์น่ะข่อยชี้หูให้เราบัด
คนว่าเสียงยังไปให้ยังหอนเสียงอึกทึกอยู่มาเบิ่งเจ้าเฮ็ดแบบนี้
แปลง <laughs> แปลงทางให้เราก่อน ย่านสวรรค์น้องจ้อยเรายัง กุบกับบ่อยากใช้
มาเบิ่งแน่มาเบิ่งน้องอันจานี่นะน้องอันถ้วยทองนี่เราปลอมตัวบ่ให้ไปเห็นอีก
บ่เราแปลงร่างบ่ อ่ะ ไป ฟ้าแดดอะดีพี่น้องมื้อนี้เนาะ ว่าแดดอะดีมื้อนี้ เออ อืมๆ พอเฮ็ดไป แบ่งกันเฮ็ดเฮาทางนั้นเฮ็ดทางนี้แน่ ทางนี้ทางนั้นแน่มันก็เริ่ม มันบ่ได้เบิ่น เจ้าต้องมัดเกี่ยวให้มันเกาะข้างมันตัวนี้ สอนเพิ่นให้น้องจ้อยสอน
สอนแล้ว
ฮะ
สอนแล้ว
มันได้ให้มันเกาะอยู่ข้างมัน ไม่มันมาพี่ เอาหัวบ่วงมันให้มัน ดันไว้บ่ไม่เด็กมัน เอ้ยถ้าเจ้ามัดไว้ใช่มันเด็กมันสิได้โฮมกันเด้
นี่นี่นี่
เจ้าต้องไปอยู่ข้างเราผู้น้องจ้อย ไปอยู่ข้างเราก่อนสอนเราน่ะ ไง พี่มามัดตัวนี้ให้เราเบิ่งเออ มัดตัวนี้ให้เราเบิ่ง เกี่ยวไว้บ่ให้บ่บ่ให้อัน บ่ให้รวดมันมันไหลขึ้นมาโฮมกันอยู่ทางเทิง ถ้ารวดมันไหลขึ้นมาโฮมโฮมกันอยู่เทิงแหละ มันสิอัน มันสิไหลเด้ มันสิบ่แยกเด็ก มันสิมาโฮมกัน ว้าวฮ้อนแดดแท้พี่น้อง เดี๋ยวเวียงสิ ขออนุญาตจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวสิ เบิ่งน้องๆเฮ็ดเวียกไปเนาะพี่น้อง ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเด้อเนาะ